ภาพยนตร์เรื่อง The Super Mario Bros. Movie ที่ตอนนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ก็
ค่ะ
กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สอนบทเรียนให้กับฮอลลีวูดรู้ว่า อย่าดูถูกหนังครอบครัวว่าเป็นหนังที่ไม่ทำเงิน ติดตามได้ในรายงานครับ ขณะนี้ The Super Mario Bros. Movie กวาดรายได้ไปทั่วโลกแล้วรวมกว่า 420 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 14,300 ล้านบาท จากการเข้าฉายไม่ถึง 1 สัปดาห์ และยังคงทำรายได้เป็นอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังกลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ประสบความสำเร็จในการทำรายได้เปิดตัวสูงสุดตลอดกาลแซงหน้าภาพยนตร์แอนิเมชัน Frozen 2 ของดิสนีย์ไปเรียบร้อยแล้ว ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างค่ายหนังแอนิเมชัน Illumination และบริษัทเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Nintendo ซึ่งทำรายได้ไปทั้งหมด 377 ล้านดอลลาร์ ภายใน 5 วันแรกที่ออกฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วโลก ทำลายสถิติเดิมของภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่ายดิสนีย์อย่าง Frozen 2 ที่ทำรายได้เปิดตัวไป 358 ล้านดอลลาร์ แม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิจารณ์บางกลุ่ม ที่เรียกภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเป็นหนังที่ไร้วิญญาณและเนื้อเรื่องก็แบนราบ โดยได้คะแนนจากนักวิจารณ์ในเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปแค่ 57% แต่ตัวเลขรายรับของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำได้ดีเกินความคาดหมาย เป็นสัญญาณที่น่าจับตามองอย่างมาก ว่าถึงแม้นักวิจารณ์จะไม่ชอบ แต่กลุ่มคนดูที่เป็นเด็กและครอบครัวก็คงไม่ได้สนใจอะไร คนที่เป็นพ่อแม่ก็แค่อยากจะพาลูกๆที่เป็นเด็กเล็ก เข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ โดยมั่นใจว่าหนังเรื่องนั้นจะมีเนื้อหาที่เหมาะสมให้เด็กดู และเด็กๆน่าจะชอบ ทำให้ The Super Mario Bros. Movie น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ขึ้นแซงเป็นอันดับหนึ่งในปี 2023 ได้อย่างไม่ยากนัก เนื่องจากเสียงตอบรับจากแฟนเกมในแง่บวก และเป็นหนังที่สามารถดูได้ทั้งครอบครัว ความสำเร็จของ The Super Mario Bros. Movie ได้สอนบทเรียนสำคัญให้วงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดรู้ว่า อย่าดูถูกหนังครอบครัวว่าไม่ทำเงิน เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าฮอลลีวูดหันไปให้ความสำคัญกับการสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่หรือหนังแอคชั่น เพื่อเอาใจวัยรุ่นหรือกลุ่มคนดูที่เป็นผู้ใหญ่ แต่แทบไม่ค่อยสร้างหนังสำหรับเด็กๆ หรือหนังที่ดูได้ทั้งครอบครัว นอกจากนี้ The Super Mario Bros. Movie ยังลบข้อครหาที่ว่าภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเกมมักจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ The Super Mario Bros. Movie ก็พิสูจน์ให้เหล่าคอหนังได้เห็นแล้วว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทำลายสถิติภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ รวมถึงเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากวิดีโอเกม ที่ประสบความสำเร็จด้วยการเปิดตัวทำรายได้สูงสุดในปี 2023